ทดสอบการชนคู่เดือดค่ายจีนปะทะญี่ปุ่นกับรถไฟฟ้า BYD SEALION 7 กับ Honda CR-V เรามาเทียบกันในการทดสอบของยุโรป
วี
Euro NCAP ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในการ test ที่โหดหินที่สุดเลยก็ว่าได้ การปกป้องห้องโดยสารสำหรับผู้ใหญ่ SEALION 7 ชนปึ้ง ด้านหน้ายุบไปประมาณหนึ่งส่วน CR-V ก็ไม่ต่างกันมากชนด้านข้าง
การ
CR-V แอบยุบตัวมากกว่าตรงเสา A หน้ารถในโหมดการทดสอบนี้ BYD SEALION 7 ได้ไป 87 คะแนน ส่วน CR-V ได้ไป 85 คะแนนเฉือนกันนิดเดียวเท่านั้นปกป้องห้องโดยสารสำหรับเด็ก
การ
ทดสอบการชนจากด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยดีดตัวออกมาได้ไวถึงเข็มขัดนิรภัยปรับรัดตัวได้เร็วเมื่อเกิดการกระแทกหมวดนี้
คู่ หนัก
SEALION 7 ได้ไป 93 คะแนน ส่วน CR-V ได้ไป 86 คะแนน การปกป้องคนเดินถนนจากการทดสอบทั้งสองรุ่นสูสีกันมากในเรื่องของการซับแรงกระแทกด้านหน้าและการเบรกเมื่อเจอวัตถุ ทั้งคู่ทำได้คะแนนเท่ากันที่ 76 คะแนนเป๊ะๆการทดสอบระบบช่วยขับขี่ ADAS SEALION 7 กลับทำได้ยอดเยี่ยมกว่าทั้งในเรื่องของการช่วยเบรกและ lane keep ได้ไป 79 คะแนน ส่วน CR-V ต้องยอมให้เขาจริงๆ ได้ไป 67 คะแนนเท่านั้นทุกหมวดที่เล่ามา
จาก
SEALION 7 เลยทำคะแนนได้ดีกว่า คว้าไป Euro NCAP 5 ดาวเต็ม ส่วน Honda CR-V ได้ไป 4 ดาว แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ปลอดภัยนะครับโครงสร้างตัวรถดูจะได้คะแนนพอๆกันเฉือนกันที่ระบบความปลอดภัยเท่านั้นคนมีความเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ดาว ทุก
ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ